สบายดีพี่น้อง ปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลานิล ปิ้งปลานิลกินข้าวตอนเช้า นี่ก็ไข่ห่างห่างอุ่นเรียบร้อย ซื้อมาก็อุ่นฮ้อนแล้ว อันนี้นะเนื้อแม่หมอนซอยเมี่ยน จักสิเฮ็ดหยังกินละมื้อหน้า ผู้ใดจั่งสิได้กินมันเลย มีเนื้อ มีเครื่องนอกเครื่องใน ซอยเมี่ยน บัดอยากเฮ็ดลาบก็เฮ็ด มีตับ มีหยัง อันนี้ก็สิเฮ็ดน้ำต้มน้ำนั่น ตับ ซอยเมี่ยนมันแล้ว บัดเฮาจะเฮ็ดกิน เฮาก็เฮ็ดกินโลด สำบาย ซื้อมาแต่มื้อนั้นยังบ่ทันได้กินเลยเนื้อนี่ มื้อนี้ละเอามาซอยเมี่ยนซะ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ปิ้งปลาก็สุกแล้ว มา แค่นี้แหละอาหารกินแม่หมอน ไข่ห่างๆ ปลานิลแจ่วปลาแดก มาแซ่บๆ <laughs> สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าว กินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีเด้อจ้า
ข้าวกับลูกกับหลาน กินง่ายๆ <laughs> อิ่มยาเนาะพี่น้องเนาะ พอให้อิ่ม แต่ละมื้อให้มีกินว่าซั่นจ้ะ อยากก็กิน เอาแต่ไผอยาก ไผอยากหยังก็กินอันนั้น มาเลย
คือบ่ตั้งแบบนี้
จ้ะ โอ้
มันจังเห็นเครื่องกลางแนวนี้
ไปกินแล้วบ่
กินโลด กินแล้ว นะวะ ตั้งประเห็นคนทางข้างบัด
เอ้า คือมันเหมือนเห็ดใดในนางทิ้งกันนะ
ยับเข้าใกล้ๆ เอา
คือใกล้ๆ ได้เหอเบิ่งทางนั้นนะ
เอา ใกล้แล้วบัดนี้
กินลูก กินลูก กินข้าวฮะ กินหลายๆ เนี่ย
เบิ่งเด้อ ระวังออกเด้อนางขิง ขาส่งขาหยังเจ้านะ งะเด้อ
น้ำเพิ่มเนี่ยเด้อ
อยากไปนะแม่
หน่วยหยังหยัง ไข่ไก่พันธุ์ หน่วยใหญ่ กินหน่วยหนึ่งก็อิ่ม
ไข่แดงหลาย
นะ มาแกะให้ เอาบ่ กินบ่ มากินบ่ เอา น้ำซีน ฝนก็ตกเงี้ยๆอยู่เมื่อคืนนี่ก็ตกดึกจะได้ตกเมื่อคืนนี่
ตกหลอกเป็นแนว
ตกบ่แห้งปานใด ไข่เน่าอะไรตัวนี้
เอาแล้ว
ไข่เน่า เน่าแซ่บ เน่าก็กินแซ่บ มักไข่เน่าก็ได้แม่หมอนน่ะ เน่าไม่เน่าน่ะ เด้อ เขากินจะไข่นี่3 หน่วย 10บ่แพง3 หน่วย 10,000 กีบ ปลาน้องได้อันนี้นะเป็นปลาอันกระชังนะ
อันนั้นเขาจะเอามาขายบอก
ปลาน้องเขาตึกอยู่ในน้อง น้องหน้าเขา ฝนตกเห็นคุยจิรออยู่บ่ฝนตกคุยจิรอ อันบอกให้มันเศร้าจักหน่อยผมจะเห็นเป็นวันนะ สวยๆตอนบ่าย คุด
มันขุดใหม่เนาะ อืม
อันนี้มันยังบ่เห็นคุยมันดอกตอนนี้นะ
ขุดเอ็ดใหม่
มันบ่ทันขึ้นมาก่อน กินยาหรือเปล่าลืมกินยาเด้อ กินข้าวแล้วกินยาฮะ เมื่อวานกินอยู่บ่ยา
หืม อยู่ห้องนอนนั่นแหละ อยู่ห้องนอนนั่น
อะไร
เปิดเงิน หา
ฮะ
เปิดเงินเรา
แล้วก็
เงินเราเหี่ยเราเก็บหาย
เออ ได้ไม่ได้
จักบริหนับเบิ่ง
ได้จ้ะเป็นบริหนับ
อืม
ทักใบ
หลายโพด
จักใบยันบริหนับ
เขามีใบชาพันน้ำใบกีบน้ำ ปนกัน
ใบบาทนำ ใบบาทนำใบกีบนำ
นายฉันเห็นแล้วเมื่อนกัน
มันไปเห็นเป็นเหี้ยเขาของน้องเจ้า
เอาอย่างมาสิหาโทรศัพท์เห็นเงินตก ขอบใจ
มามากินข้าว
เอาลงมาเสีย
ไปคุดกิโลบ่
เออ
ป้าของใหญ่แท้
แซ่บแซ่บ
อืม น่ากินคุดกิโล
เราจะเก็บเป็นข้าวเช้า
หัวควันมันหัวควันหน่อยมันก็ที่ออก
เออเออ
นี่หัวควันเหรอ
สาวน้อยไปคุดกิโล
เออเออของโอนมายืมอันหนึ่ง
ของเรา
เอาดอกของ
มันใหญ่
ของไหน
เป็นอะไรนี่
ของระบักใหญ่นั่น
เออ เด้อ ทั้งเสียงทั้งของมีหมด
นะ อืม
ไปทางไหนลงไปได้หล่าบ่
ฮะ
ไปหาอีหล่าบ่
บอกแล้วไปทางนี้เลย
ไปทางนี้
ได้เท่าไรดิ
อ่ะโอ้ยเบิ่งไปนี่แหละ
แท้อีหล่า
สบายดีหลังกล้องพี่น้อง
อีหล่าตื้น คุยคุยเอามันตื้นๆหนึ่ง
ไปหล่าวะเออไปก็ไป
คุ้มตื้นๆมันได้ไหมหน่อย
ไปเออเนาะ
มันคุดง่ายมันตื้น
เออไปก็ไปสิเป็นหยัง
มันบ่คือทางนี้ไหนทางนี้มันหายาก
บ่ เออไปทางพุ่นเอาเนาะ
อยู่หันเสาะๆไปเห็นลายหูโลด
แม่เฮาคุดมันอาจจะได้
นั่งเอามองเดียวก็ได้เลย
เอานางคุดอีก
โอ้ยมอนหัวควันเฮาอีกได้เพิ่น
เยอะหัวควันเล็ดไปคุดทำได้ก็บ่ได้จักเทื่อได้พี่น้อง <laughs> น้อยๆคนบ่เคยหากิน
มาเผารถแต่เช้าหมอนี่ ไปคนหล่อมาเผารถแต่เช้าแต่ว่าคนหล่อ คนหล่อเนี่ยเอาให้
หูได้หูแม่จะไป
ตู้แม่ไปมาเผารถเลย
เฮ้ยเจ็บกระเป๋าใหม่บ่
ฮะ
กระเป๋าใหม่ใส่โทรศัพท์
เห็นบ่ แล้วมันแลบลิ้นเป็นบนเสื้อก่อน
คือบ่กินไข่นะลุง
มักแบบ
หมักดูแต่นางเอา
ฮะ ไปจม
เอาเดี๋ยวไปจ้ะ
จักมันแล้ว
เก่าแหละ
เอาหกชิป
คลิปแซ่บ
นั่นแหละ
หมวกสีดำเคยเห็นบ่อยู่เฮือนเจ้า
ออกอยู่นั่นแหละเนาะ
มันด่าเลยมันไว้เนาะ
ไม่เรื่องคน
มือเลยไหม
เอาไหมเอาไหม เอา เอาเมฆไหม นุ่งลายบ่
ได้แท้กันยุ่งก็มีได้อยู่เฮือนอยู่มา
แล้วถ้าเป็นเรื่องคนหน่อยนะ
ตั้งนะคะเห็นได้ขันมอไปไหน แล้วเขาป่าแล้วก็ท่าใช้
หน้าเด็กคนเนาะ ไปนำ
ฉันคอยตลอด
หายแล้ว เรื่องแบบนั้น
อย่าครัวดังเลย
เอาคลิปนี้กับแม่หมอลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย